ไว้ยัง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 
ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้น ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็น
Myself, what am I doing here? Oh, here, oh, here.
Mama didn't raise no
อย่าปล่อย
มาครับ
ไปหมดแล้วไม่เหลือเลยแม้แต่เสี้ยวของหัวใจหลงรักแต่แรกที่เจอตกเป็นเฉลยจนใจรอกลางคืนฉันฝันละเมอมันเห็นหน้าเธอบนที่นอนและจะรอที่อยู่ตรงนี้โดยการเวลา ไป
กูถามอะไรอย่างหนึ่งดิ ถามมาดิ ตอนนี้มึงว่างไหม
ว่าง อะไรไหนถามอะไรถามมา
ก็ถามไปแล้วไงว่ามึงว่างไหม
กูว่า คนว่างไม่ใช่
て染み込んでしまう前に見えないまま掴み出すかと。
เฮ้ยแม่งโคตรดีเลยว่ะ พรุ่งนี้แม่งวันเสาร์ กินไก่เนาะ
แมว
แค่คิดถึงรสชาติมันนะ
อิหยังอะ เอ้ยบ่แม่น
ก็ฟินแล้วอะ
น่ะ
เฮ้ยตาพรุ่งนี้ขอเป็นแบบ
แมวแหม
ไม่ชอบ
ไอ้คำปากแมว ไอ้บ่ได้เขิน อืม เฮ้ยมึง น่ารัก เขินเลยเพื่อนอืม
เข้าทางนะ สาวผู้ไทยเจ้าคืองามแท้ละเบอ งามใดเพอหรือเจ้านั้นงามใด
น่ารัก
แม่ เลวเบิ้ง
มาดูคนที่เราติดตามบ้างดีกว่าเนาะ อาจจะเจอน่ารักกว่านี้ก็ได้นะ
โอ้เธอที่รักโปรดฟังฉันทีไม่ใช่ไม่รักแต่เวลามันไม่มีฉันปล่อยเธอเหงาและก็เศร้าทั้งปีคงเป็นเพราะฉันเธอเลยที่ไม่แบบนี้โอ้เธอที่รักโปรดฟังฉันทีไม่ใช่ไม่รักแต่เวลามันไม่มี
ชอบคนตาตี ชอบคนตาตี
ไม่ใช่ไม่รักแต่เวลามันไม่มีฉันปล่อยเธอเหงาและก็เศร้าทั้ง แล้วไง
โอ้ โห
Selamanya. Mengapa mudahnya hatimu mendua, Lapangkan dada walau
อื มน่ารักจริงๆเลยคนนี้
Semoga bahagia bersama dirinya.
อื ม หวั่นไหวอะไรอย่างนี้ หวั่นไหวให้กับผู้หญิง น่ารัก
ก็เธอมันง่ายก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ได้เธอเคยทำฉันร้องไห้ฉันบอกตรงๆฉันหลับไม่ได้ ก็เธอมันมั่วเอาก็เข้าไปทั่วสมอง ก็เธอมันง่ายก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ได้เธอเคยทำฉันร้องไห้ฉันบอกตรงๆฉันหลับ ก็เธอมันมั่วเอาก็เข้าไปทั่วสมองเธอคงจะรู้ว่าฉันบอกตรงๆฉันไม่เอาชัวร์ๆคนอย่าง ก็เธอมันง่าย
หน่อยได้ไหม ยิ้มที่ใจหวันไหว damage คือไม่ไหวมีแรงกว่านี้อีกไหมเปรียบเธอเป็นไอศครีมกินไม่ดิ้มคงยิ้มให้หน่อยได้ไหม ยิ้มที่ใจหวันไหว damage คือไม่ไหวมีแรงกว่านี้อีกไหมเปรียบเธอเป็นไอศครีมกินไม่ดิ้มคงยิ้มให้หน่อยได้ไหม ยิ้มที่ใจหวันไหว damage คือไม่ไหวมีแรงกว่านี้อีกไหม
ทำไมต้องทำสายตาอย่างนี้
เวลาเธอยิ้มมา เวลาเธอทักทายเวลาที่เธอเล่าให้ฟังว่าแต่ละวันมันดี